เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะวันนี้เรามาอยู่กับเชว่าอโรมาทรพีไม่ใช่ เชว่าอโรมานะฮะขี้เกียจพูดชื่อเกมบ่อยแล้วเขาไม่ได้จ้างให้กูมาโปรโมทเกมนะฮะ เราแค่มาเล่นเอามันเอาสนุกเอา อะไรวะช่างมันแล้วกันนะไปดูกันในเกมดีกว่าไป สตาร์ทเกมไปเลยแล้วกันนะฮะ ของเที่ยวไปก็ตอนนี้เอารีไปรีเดเลดี้รีเดกูจะพูดสลับคำทำไมนะรีเดเลดี้ <laughs> คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึง เออวิ่งเราเจอแกแล้ว ทำไมภาพมันเปลี่ยนไปนะฮะพอดีผม ปรับภาพให้มันดูแบบโทน dark ๆลงนะฮะ ดูนะฮะโอ้ย ตายตาย มันจะดูน่ากลัวขนาดไหนฮะโอ้ย คือมันปลดล็อกไอ้นี่ไงปลดล็อกฟิลเตอร์ใหม่นะฮะ ปลดล็อกฟิลเตอร์นะฮะแล้วคือแม่ง อย่าขวางอย่าขวางโอเค ตายให้หมด กูไม่สนแล้วหัวเหอะกูไม่ยิง ตายซะพวกมึงอะ ผมเปลี่ยน skin คริสเป็นชุดหน่วยสตาร์แล้วก็เปลี่ยนชุดของเชื่อว่าเป็น นักธุรกิจ หญิงนั่นเองนะฮะ ไอ้ตรงนี้มีกล่องสมุนไพร อุ๊ยอะไรวะโดนลูกธนูยิงอะไรนักหนาฮะ ยังไม่ตายยังไม่ตายอีกเหรอพวกเอง ยังไม่ตายอีกหรือ โอเคเดี๋ยวปีนขึ้นไปหมุนวาล์วข้างบนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือ ระเบิดอีกแล้วครับ ตรงนี้มันมี ฟานไปเก็บดิ ตรงนี้มันจะมีวาล์วให้หมุนฮะ ให้คิดหมุนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะ เตรียม บุกตรงนี้เลยนะฮะ มันมาแล้ว ขว้างระเบิดมาทำไมวะ คิดถอยเต้ มายืนขวางทำไมก็ยิงหลังเขาให้ไง อันนี้อะไรเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะฮะ อ๋อตรงนั้นมันล็อกอยู่นะเราไปไม่ได้นะฮะ โอเค ต้องดึงอันนี้ลงมาครับ คิดมึงจะไปก่อนใช่ไหม ไปก็ไปเลยไปก่อนไปเลย มาไม่ไปกูไปเองก็ได้ไปแล้ว ทั้งนั้นอะ ไปแล้วจ้า ตึ๊บ เอาเลื่อยมาเว้ย บักเลื่อยมันมาเว้ย บักเลื่อยมันมาบักเลื่อยมันมาเดี๋ยวนะมันจะมาทางไหนวะ อ๋อมันจะมาทางนี้เว้ย เราปืนพกครับ480 damage ว่าไง เตะเลยมึงจะตายไหมฮะ โอ้ยตายกูตายเอง ปืนไม่แรงเลยอะ ตายแล้วนะรอบนี้ตายแล้วนะ <laughs> ตายแล้วนะรอบนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ มาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่เอามา คือบางทีมันก็ จังหวะจริงอ่ะไอคิดมันมาพอดีแล้วมันบังนี่ไง มันบัง กระสุนนี่ไง ไปครับค่อยๆไปกันแล้วกันนะฮะ นี่อะไรวะนี่ ขึ้นมาข้างบนแล้วกันนะฮะของเขิงไม่ค่อยอยากจะเก็บแล้วเนี่ย drop แต่กระสุนนะฮะ ไม่ค่อย drop ตังค์ให้เลยนะฮะ อยู่นู่นเหรอ ตาย ตาย หมุนเด้ หมุนหมุนไปหมุนไปเดี๋ยวเราจะลงล่าง พอเปลี่ยนสีแล้วรู้สึกมัน ไม่สีมันหายไปอ่ะนะฮะ แล้วก็คงจะใช้แค่ part นี้ part เดียวแล้วป่ะ มันดูโทนแบบ dark dark horror สยองขวัญแบบเก่าๆนะฮะ โอเคนำไปเลยอ่ะนำไป อยากนำหน้าก็นำสิเฮ้ย ไม่ใช่วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ขวางทางทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ตลอดเลยเนาะ ความยากระดับคริสนะฮะ <laughs> คือกูจะเล็งปืนมึงก็มาใกล้ๆแล้วก็กระสุนมันก็ไม่ไปโดนมอนโดนตัวมึงอย่างเดียวเลยคริสเอ้ย มาแล้วครับไอ้เลื่อยมาละ เดี๋ยวเราต้องยิงดักตั้งแต่ตอนที่มัน อยู่นี่ฮะ400 damage ตายซะตายไหม คิดมึงมาอีกแล้วมึงมาดักทางนี้อีกแล้ว คิดถอย เห็นไหมบอกให้ถอยไม่ถอยอะมึงอะ ตายสักทีมึงอะ เก็บมา เกือบตายไหมล่ะเฮ้อ จะเดินขวางทำไมอะคนกำลังยิงอยู่อะ ขวางทุก part เลยตั้งแต่เล่นเป็นเชว่าคิดมึงขวางทุก part เลย นะฮะ ดูเลยนะเดินขวางปืนอีกแล้วไปไหนต่อน่ะลืมแล้วนะ มันตายอ๋อเราต้องหมุนวาล์วนี่หว่า โอเคถ้างั้นมาทางนี้ลืมหมุนวาล์วเลย ต้องขึ้นไปใหม่อีกแล้ว มัวแต่ ไอ้นี่มัวแต่ตกกระใจเรื่อง บักเลื่อย หมุนเองก็ได้มา A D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  หมุนเองก็ได้วะ โอเคไฟหยุด โอเคไม่ใช่ส้มหยุดนะไฟหยุดนะ โอเคแล้วก็ไป อันต่อไปแต่ไปทางไหนวะเนี่ย อันต่อไปน่าจะขึ้นทางนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ดูแป๊บหนึ่ง ขึ้นข้างบนก่อน อ๋อขึ้นข้างบนมานี้ ตรงนี้มี กล่อง เหรียญให้เก็บเฮ้ย โอเคดึง มานี่มา เขาเรียกว่า zipline อ่ะตัวโหนนะ ที่โหนที่โหน มา โหน zipline ไปเลยจ้า บึ้ม หวังว่าจะไม่มีอะไร อันนี้มันกระสุนปืนพก ผมเปลี่ยนเป็นปุ่มแท็บแล้วนี่หว่า เพราะงั้น อันนี้ทิ้งไม่ใช้นะฮะ โอเคกดตัว F เพื่อหมุนนะฮะ กด AD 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 เข้าไปกด AD เพื่อ ไฟดับเรียบร้อยครับ เอาคิดมึงเปิดทางแล้วเหรอ เอาละ แม่งดับเบิลเลื่อยเลื่อยตัวที่2มาละ ตาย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 กูยิงลวงนี่เลยไป ตาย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  ถีบ ไอคิดมึงก็วิ่งมาขวางกระสุนนะกูก็ยิงไม่โดนมันนะเซ่ นี่ไงความยากระดับคิดนะฮะถ้าเราเล่นเป็นเชว่านะฮะ มันจะยากขึ้นเพราะเรายิงไม่โดนผีเลยนะฮะยิงโดนแต่คิดอย่างเดียวเลย ตาย กว่ามึงจะตายอ่ะโหยกูโดนไปกี่ดอกแล้วเนี่ย ความยากระดับคิสนะฮะไปละ <laughs> ยังดีที่กระสุนคือไม่จำกัดนะฮะ คือถ้าผมเล่นเป็นตัวคิดนะผมใช้ลูกซองเป่า นี่อันนี้ก็ ปืนพกเป่าเลยแล้วกันนะฮะ ตายตายไหมตายไหมเอ่ยตายครับ ตายไหมตายไหมเอ่ยอันนี้ระเบิดแฟลชว่ะเก็บมาก่อน เพราะเผื่อจะต้องเจอไอตัวที่มัน แบบว่าเอ้าผมเผลอไปกด E อ่ะ ผมปรับตั้งบนปุ่มแท็บไว้เนี่ยลืม ไปลุยไปข้างล่าง ลุยไปข้างล่างเลยแล้วกัน ตรงนี้ โอเคมีเหรียญนะฮะ อันไหนต่อเนี่ย โอเคไปทางนี้นะโอเคกด V เพื่อเข้าพร้อมกัน ฉากนี้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ภาพมันดู หม่นหม่นหมองหมองครับ เพราะผมตั้งฟิลเตอร์เป็นแบบนี้นะ <laughs> จอร์จ เชื่อว่า คุณยังไม่ตาย คุณโอเคไหม คุณมาที่นี่ได้ยังไง เราอยู่ที่ท่าเรือตอนถูกโจมตี และแล้วก็ฉันก็มาอยู่ที่นี่ ทีมที่เหลือไปไหนล่ะ เชี่ย ตอนนี้มีแค่เรา3คนแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ถอย ฉันหมายถึงว่าเราสู้มันไม่ได้หรอก
I've got unfinished business.
ฉันมีธุระที่ยังทำไม่เสร็จ
The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside.
ฮาร์ดได รฟ์ที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการทดลอง BOW มีรูปภาพอยู่ข้างใน
The picture was of
รูปนั้นเป็นเพื่อนของคริส
A friend?
เพื่อนเหรอ ฉันจะไม่ออกไปจนกว่าฉันจะจับเออร์วิง
I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here.
ได้ และรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง
Let's save the chit-chat for later. Sheva, cover me.
เชื่อว่าคุ้มกันที เร็วเข้า
Cover me while I disable the elevator's lock.
เซฟ วิ่ง เซฟวิ่ง
Nice job, but don't let your guard down. There's bound to be more of them around.
พอเงียบก็เงียบนะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไร อิมันมาแล้ว เอาดิงโดนคิดอีกแล้ว เอาเข้าไป ยิงเข้าไปครับ ไม่ต้องห่วงกระสุนนะฮะ แต่ว่าพี่เบิ้มนี่ต้องให้มันปีนเข้ามา เอ้า
You two, on the elevator.
ประตูเปิดแล้ว
Move!
ต้องยิงพี่อ้วนก่อนนะฮะ พี่อ้วนตายละ พี่อ้วนมี2ตัวว่ะ เก็บของขายครับ มัวเกะกะจังเลย เห็นไหมโดนฟันเลยมึงอะฮะ ไปละ กูไม่สนอย่างอื่นแล้วกูไปละ มาเร็วๆๆๆๆเดี๋ยว part หน้าผมจะเล่นเป็นตัวคริสแล้วนะ ตัวเชว่าผมไม่เล่นแล้ว <laughs> ยิงไม่ถนัดเลยคริสแม่งขวางทางตลอดเลย โอ้โห เวลาผมเล่นเป็นตัวคริสเชว่ามันไม่ค่อยมาขวางไง
Bloody hell! These bastards don't quit!
เก็บตังค์อันนี้กระสุนไม่เอา กล่องให้ระเบิดกับกระสุนอีกแล้ว กระโดดลงไปเลยได้กระสุนมาอีกแล้ว
Up ahead. Go!
มึง เอา มึงไปไหน ไปไหน ถีบไปเลยละกัน ต่อยไหม ต่อยไหม มึงก็ตายซะ กระโดดลงไปข้างล่าง ได้อะไร เหรียญมา 100 เหรียญ
Damn it! Is everything locked down?
ได้กระสุนอีกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไปรอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวไอ้เลื่อยมา ไอ้เลื่อยจะมา
This is going to be a pain in the ass, but I will see what I can do. Ah, no! Not this shit again! You two, engage those hostiles!
ได้ของมาอีกแล้ว โอเคประตูเปิดไปละ ไปเลย โอเคประตูติด ประตูเปิดแล้ว เร็วเร็วเร็วไปเร็ว กดอะไรกด F ไป
Are you okay?
โอเคไหม
Think so.
ใช่ คิดว่านะ
I'm okay.
ฉันโอเค ดูเหมือนว่าเออร์ วิงกำลังพยายาม
Looks like Irving is trying to blow up the place and make his escape.
ระเบิดสถานที่ และหลบหนีออกไป คุณต้องหยุดเขา
You must stop him before it's too late.
ก่อนที่จะสายเกิน ไป
I'll try to find a way out.
ฉันจะพยายามหาทางออกไปจากที่นี่ เอาล่ะ เรา จะตามเออร์วิงไป
We'll go after Irving.
ดีโอเค
Okay. Now there's a dock up ahead.
ตอนนี้มีท่าเรืออยู่ข้างหน้าแล้ว นั่นอาจจะ เป็น
Likely where he is going to make his
ที่ที่หมอนั่นกำลังมุ่งหน้าไป
Copy that. And Josh!
จอร์จ
Be careful.
ระวังตัวด้วยนะ
Let's hurry.
รีบไปกันเถอะ
Okay.
โอเค อ้าว ทำไมมันไม่ save ล่ะ ถ้ามันยังไม่ขึ้น save ผมก็ต้องไปต่อแล้วฮะ นะฮะ ข้างบนมันมีอะไรไหม ข้างบนไม่มีอะไรครับ ต้องลงล่างครับ ต้องลงข้างล่างนะครับ ไอ้ตรงนี้มันมีของ ยิงไปเถอะนะ ยิงเล่นไปงั้นแหละ ตรงนี้ก็ต้องเข้าไปครับ โอเคครับ เซฟวิ่งครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะ อุ้ยนั่นมันเรือ นะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะ part นี้ก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะฮะ ไม่ค่อยได้พูดครับ ผมที่ผมนิ่งไปนี่คือผม ดู cutscene เผื่อผมจะเอาไปพากย์เสียงใส่ ถ้าไม่ได้พากย์ก็แสดงว่า ก็ดูคลิปนิ่งๆไปนั่นแหละนะฮะ <laughs> เพื่อผมจะเผื่อไว้จะไปพากย์เสียงใส่ โอเค ไว้เจอกันหน่อยใน part หน้านะ part วันนี้ part ที่9เนาะ เดี๋ยว part หน้าจะเป็น part ที่10แล้ว โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ